อ่ะ สวัสดีครับ หาคำตอบองค์พระ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยวันนี้ผมได้ทีเด็ดมา อ่ะ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วอ่ะผมเอาพิมพ์ไซส์เล็กมาแบ่ง จริงๆก็เสียดายนะพูดตรงเสียดายเสียดายเนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะองค์เนี้ย องค์นี้คือสวยมากนะ เนี่ย สวยมากคือแข้งเครื่องติดสวยเลยนะครับ เป็นพิมพ์ไซส์เล็กสององค์เนี่ยคนละพิมพ์กันนะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมแบ่งไปนี่ยังไม่ได้จัดส่งเลย เพราะว่ามีติดปัญหานิดนึง เพราะว่าข้างบ้านผมเขา เอ่อเป็นร้านรับพัสดุพอดีเขาเขาปิด ก็เลยต้องคอย เป็นอีกนี่ ตอนนี้ก็มีค้างส่งอยู่สามท่านเลยนะครับอ่ะตอนนี้ ด้วยความเสียดายนะผมพูดตรงนะ ก็คือผมแบ่งสององค์นี้ไปเสร็จใช่ป่ะ แล้วตอนนี้ผมก็เลย ไปขอแบ่ง <laughs> ไปขอแบ่งเขามา แล้วก็ แกก็ใจอ่อนนะนะ แกก็แบ่งมาให้ผมหน่อยอีกหน่อยนึง อีกผมซื้อแกมาได้ หน่อยนึง ไม่เยอะหรอกสององค์นะครับ ก็มีองค์นี้อีกหนึ่งองค์นี่ทีเด็ด เดี๋ยวผมให้ดู นี่ สวย จริงๆอ่ะ เนี่ย สามองค์เนี่ยเป็นพิมพ์ไซส์เล็กหมดเลยนะนี่ แล้วก็คนละพิมพ์หมดเลยนะ คุณเชื่อไหมคุณคุณรู้ไหมว่าหลวงพ่อเงินเนี่ยเฉพาะพิมพ์ไซส์เล็กเนี่ยมาแยกออกมาอีก มันแยกออกมาเป็นปีกย่อยนะ แต่ว่าผมแยกออกมาเป็นเป็นอ่า เป็นลักษณะใหญ่ๆอยู่สองแบบนะ ก็คือเป็นลักษณะแบบ จะเรียกว่าไง เป็นแบบเศียรเล็กกับแบบเศียรเศียรโตกว่าหน่อยนึงอะนึกออกไหมครับ คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาถอดออกมาหรือว่ามันเป็นพิมพ์นั่นแหะแต่ที่แน่มันจะมีสองแบบก็คือ มันจะมีแยกก็คือเป็น มันแยกสองแบบนะ ก็คือแบบหนึ่งอะก็คือเศียรจะโตกว่า แล้วอีกแบบหนึ่งก็อ่าจะเศียรจะเล็กกว่า หรืออีกแบบหนึ่งก็มีเหมือนกันก็คือฐานไอ้ฐานแบบหนึ่งมันจะหนากว่ากับฐานแบบหนึ่งมันจะบางกว่า ตอนนี้ผมก็พยายามหาข้อสรุปนะ <laughs> นี่ โอเคสององค์นี้เดี๋ยวจัดส่งให้นี่แล้วนี้องค์นี้เนี่ยผมได้มาสวยไหม สวย คุณรู้อะไรไหม ผมเป็นคนที่เรื่องเยอะนะ เวลาทุกวันนี้เวลาผมหาของหรือว่าผมซื้อพระอะไรทุกวันนี้ผมก็เกรงใจนะ บางทีเดี๋ยวเวลาไปเรื่องเยอะมากๆก็ดีเขาไม่ขายให้ เพราะว่าเข้าใจไหมว่าเขาเป็นนักสะสมมาแต่เก่าอะแล้ว เราเราโชคดีเราไปรู้จักอะแล้วเขาก็ให้ใจเรามาเผยแพร่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ แล้วตอนเนี้ย มันไม่เหมือนกับว่าคนที่เขาแบบไปเดินหาตามสนามมันไม่ใช่ อันนี้คือเขาเป็นนักสะสมเขาเป็นพระลังพระบ้าน เราไปขอแบ่งเขานึกออกไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็ ไม่มีความจำเป็นต้องเขาไม่ขายเขาไม่แบ่งให้เราก็ได้อะนึกออกไหมแต่ว่าด้วยความ ใดๆก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ก็เลยนำเผยแพร่ให้ดูนะครับ เป็นพิมพ์หลวงพ่อเงินไซส์เล็ก พิมพ์หลวงพ่อเงินไซส์เล็กจะต่างยังไง ผมจะเทียบยังไงดีล่ะ อันนี้คือแปะยิ้ม นี่แปะยิ้ม เห็นไหมพอเทียบกับแปะยิ้มแล้วขนาดจะเล็กกว่า เอ่อเทียบกับอะไรดีล่ะ อ่ะนี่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  อันนี้เป็นห้วยเขนนี่ ห้วยเขน จริงๆแล้วห้วยเขนเนี่ยเหมือนกับว่าเขาถอดพิมพ์มาจากเนี่ย เนี่ยถอดพิมพ์มาจากเนี่ย นี่แหละถอดพิมพ์มาจาก อ่าพิมพ์ไซส์เล็กเนี่ยครับเขาถอดออกไปห้วยเขนน่ะก็คือต้นแบบเป็นไซส์เล็กนี่แหละ นะครับ อ่ะนี่มาชมกันเป็นพระหายากอ่ะพวกพิมพ์ไซส์เล็กอะผมบอกเลยว่าคุณไปเดินตามสนามอ่ะมันไม่มีมันไม่มีง่ายๆหรอกไอ้ที่คุณไปเจอเจอมาที่เป็นแผงๆมันไม่เหมือนของผมนะของผมเนี่ย แหมผมอยากจะใช้คำว่ามันเป็นตัวจริงจริงๆนะมันเป็นตัวจริงๆนะแล้วก็ มันไม่ได้มีให้เราเก็บอ่ะคุณไปเดินให้ขาลากก็ไม่มีอ่ะถ้ามันไม่มีหลุดออกมานะ อันนี้ผมให้ดูให้ดูก่อนว่าเป็นแบบไหน อันนี้จะเป็นกลุ่มกลุ่มที่เป็นแบบแบบเสียนใหญ่หน่อยเสียนจะใหญ่หน่อยนะครับแต่องค์ประกอบทุกอย่างจะจะจะค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือผมชอบเลือกที่สวยนะแต่จริงๆองค์เนี้ย องค์เนี้ยมันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าแข้งไม่ติดนะนะแข้งติดบางไปหน่อยแต่ว่าองค์นี้เขาได้จมูกโด่งนะก็คือมันมันจะให้มัน perfect มันเป็นไปไม่ได้อะครับนึกออกไหม แล้วที่สำคัญอะ พระเนี่ยจริงๆอะจากการไม่ต้องจากการบอกเล่าหรอกผมก็ พูดคุยแล้วก็หาข้อมูลกับรังนี้มาเป็นปีแล้วหลายปีแล้ว นึกออกไหมคือพระเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมเอามาเนี่ยคือสวยนะบางคนน่ะเรื่องเยอะนะอย่างโดยเฉพาะผมเนี่ยเรื่องเยอะอยากได้พระสวยๆอยากได้พระเต็มๆเหมือนองค์เนี้ย เนี่ยอยากได้พระสวยๆพระเต็มๆแบบองค์เนี้ยเนี่ยแขนติดนะขาติดนะตาติดนะจมูกติดนะหูติดนะ ข้างหลังอะไรเงี้ยติดนะฐานเถินเต็มนะ <coughs> ซึ่งคุณรู้ไหม พระที่เขาทำมาเนี่ยถ้าเกิดคุณได้รู้ความจริงคุณได้เห็นแล้วอะ สมมุตินะผมยกตัวอย่างสิบองค์เอามาเรียงอะยังไม่มีสวยๆอย่างนี้สักองค์เลยนะคุณรู้ไหมบางทีอะแขนไม่ติดหรือบางทีก็ติดครบหมดแหละแต่ว่าติดตื้นเนี่ยอย่างเงี้ยตื้นขาตื้นแขนตื้นบางองค์ก็เทออกมาแต่ด้านหลังก็ไม่ติดเป็นย่นๆอะไรเงี้ยนึกออกไหม เข้าใจไหมครับคือไม่ใช่ว่าจะสามารถออกมาเงี้ยจมูกโด่งติดเหมือนกันหมดบางทีบางองค์เทมานี่หน้าไม่มีนะคือมันจะ เข้าใจไหมการเทด้วยเทคโนโลยีนั้นนะมันไม่สามารถที่จะออกมาแบบ ปิ๊งปิ๊งได้อะนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็สมมุติว่าสักหนึ่งร้อยองค์เนี่ยอาจจะมีสวยสัก สวยสักสิบองค์นี่ก็เก่งแล้วนะนึกออกไหม อ่าประมาณนี้นะอันนี้คือความจริงนะ ไม่ใช่มาแบบโหตึงๆเป๊ะๆหมดทุกองค์มัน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 ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่จริงๆนะ นะครับอ่า โดยเฉพาะเนี่ยอย่างเงี้ยไซส์เล็กเนี่ยอย่างเงี้ยนะอันเนี้ยคือหน้าตาติดชัดแล้วเนี่ยแขนเขินเนี่ยติดชัดเห็นปะร่องแขนต่างๆเนี่ยมือมือตรงนี้ก็ติดแล้วบางองค์ไม่ติดนะ อ่าเนี่ยร่องเอยอะไรลึกแขนเขินล่ำใหญ่จมูกมีเนี่ยแหละร่องหูมีเห็นไหม บางองค์เขาเขาไม่ติดมานะร่องหูอ่ะเขาจะเป็นแบบทึบๆนึกออกปะเป็นหูตันๆน่ะเนี่ยแต่เนี่ยเขาติดมาเห็นไหมติดมาตาติดมาจมูกเนี่ยโด่งมาเลยเห็นไหม เนี่ยริมฝีปากบนริมฝีปากล่างคางติดนะครับคอเนี่ย ปกติอะเวลาผมเห็นหลายๆองค์อะคอเขาชอบตื้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ชอบลึกคือแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยบางทีองค์ก็ชอบมีเนื้อเกินตรงนี้เนี่ยที่ผมสังเกตนะ เนี่ย ใบหน้าองค์นี้จะค่อนข้างใหญ่อาจจะด้วยเรื่องของหุ่นเทียนนะครับแต่ว่าก็สมส่วนอยู่เห็นปะหลังเนี่ยโหนกคือเขาเรียกที่เขาเรียกว่าเสียนบาทอะ เสียนเหมือนบาทอะนะครับบาทคว่ำเนี่ยดูไว้ เห็นปะหน้าผากก็มีโง่เฮงเนี่ยตาเนี่ยตาจะเป็นปีกแบบเป็นแบบเป็นคว่ำอะแต่นึกออกไหม เนี่ย อ่าแต่มันแล้วแต่ว่าจะเทออกมาเป็นแบบไหนนะครับเนี่ยสังกติ นี่เห็นปะตรงนี้ก็จะนั่น ตรงนี้จริงๆมันจะมีเนื้อเป็นก้อนเนื้อนะครับเนี่ยลองลึกดูเอาละกัน เนี่ยแขนบางองค์ก็สวยเลยบางองค์ก็เทมาก็ไม่ค่อยติดมันจะเป็นประมาณนี้จริงๆนะครับมือ นี่แข้งตรงนี้ถ้าองค์ไหนสวยๆนะเห็นนิ้วเท้าเลยนะโป้งที่กลางนางก้อยนะครับชัดเจน นี่ตรงนี้ตรงนี้มีตาพระอินทร์นะพิมพ์พวกนี้ที่ผมนั่นมาคือจะเป็นแบบกลุ่มที่มีตาพระอินทร์หมดแต่แค่ว่าจะติดหรือไม่ติดนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่างองค์เนี้ยแข้งเข้าใจได้ไหม คือมันมันไม่ค่อยติดอ่าแต่ว่ามีลักษณะของตาพระอินทร์แหละแต่ว่าติดไม่ค่อยชัดนะครับ นี่ด้านข้างก็ล่ำสันดีนะครับนี่เห็นร่องรอยของตะเข็บนะครับ พอเขาเข้าหุ่นเทียนอ่ะมีแม่พิมพ์หน้าแม่พิมพ์หลังยังไงก็มีตะเข็บอยู่ละ เนี่ยนะครับด้านหลังเนี่ยองค์นี้ค่อนข้างชัดเจนนะ เนี่ย นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะถือแล้วสวยนะพิมพ์เล็กพวกนี้ก็คือเป็นพิมพ์ที่พูดง่ายอ่ะผมไม่ได้แบบไปยกอะไรนะก็คือเป็นพิมพ์กลุ่มที่เป็นพิมพ์นิยมก็คือมันจะมีไอ้เม็ดตรงเนี้ยถ้าองค์ที่สวยๆมันจะมีเม็ดตรงนี้ เม็ดเห็นได้ชัดเจนแล้วว่าเป็นเม็ดนะครับแล้วก็นี่มันจะมีตรงนี้ตรงนี้มันจะมีไอ้ตุ่มหรือว่าเป็นแหลมๆอ่ะอยู่อันนึงใหญ่อันนึงเล็กก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับ อ่า นี่ด้านล่างก็จะเป็นชนวนเห็นไหมเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เป็นแบบชนวนในตัวก็คือแบบเขาทำหุ่นตัวนี้ใช่ป่ะเสร็จแล้วก็เอาชนวนเนี่ยแหละมาใช้ เอ่อที่ผมเห็นนะเขาอาจจะเป็นแบบเหล็กเผาไฟแล้วก็ไปลนไปจิ้มกับเหล็กเผาไฟแล้วก็มากดปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านมันก็จะเป็นปิ้น เนี่ยปกติอ่ะเขาก็จะตะไบเรียบใช่ไหมล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยองค์เนี้ยเนี่ยองค์เนี้ยตะไบเรียบ คือมันสุดแท้เลยมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยเนี่ยองค์นี้เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นไอ้รอยปิ้นเนี่ยเนี่ยนี่คือธรรมชาติมันจะไม่เหมือนกันสักองค์นะมันจะไม่เหมือนกันสักองค์เลย เนี่ยเห็นปะ อ่าแล้วเนี่ยขอบขอบเนี่ยไม่ใช่ดินเบ้านะนี่ดินกรุเป็นดินกรุนะพระพวกนี้เป็นพระกรุนะผมบอกไว้ก่อนเนี่ยเป็นดินกรุนะ เห็นไหม อันนี้ว่ากันด้วยเนื้อหาละเนื้อหาองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเป็นเนื้ออมเขียวนะครับแต่ด้วยผิวพรรณเนี่ยผิวพรรณเขาเนี่ยคือเป็นลักษณะของกลุ่มสนิมคุณรู้ไหมตอนนี้ผมเห็นแรกๆพระพวกนี้คือผมก็มองนะว่าเอ้ยทำไมผิวมันเป็นแบบเนี้ยแต่ว่าพอผมผมมีพระเยอะๆอ่ะ อย่างเช่นผมเป็นคนล้างพระนะ ผมบางทีผมล้างอ่ะใช้น้ำยาแบบล้างจนแบบล้างจนเหลืองอ่ะล้างจนกัดแบบเหลืองเลยคุณรู้ไหมแล้วปล่อยทิ้งไว้อ่ะ พอปล่อยทิ้งไว้มันจะเข้มเข้มค่อยๆเข้มค่อยๆเข้มแล้วก็ ผมเคยสงสัยนะว่าไอ้ลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นแบบลักษณะน้ำอะไรที่เขามาเคลือบหรือมาทาหรือเปล่าแต่พอเรามีพระเยอะๆแล้วพระที่เราเก็บไปนานๆอ่ะคราบพวกเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบ มันมันมันคราบแบบพวกสนิมมันขึ้นเองนะมันจะเข้มมันจะอะไรเงี้ยแล้วมันจะเหมือนกับมีอะไรมาเคลือบซึ่งมันจะไม่เหมือนกับพระที่เขา เอ่อพระที่เขาทำแบบ ทำจำลองสนิมอ่ะพระพวกนั้นอ่ะเขาจะใช้น้ำยาหรือว่าใช้อะไรไม่รู้มามาทำเคลือบผิวอ่ะแต่พระพวกนี้ไม่ใช่ถ้าเกิดคุณเห็นองค์คุณจะเข้าใจเลยว่าพระเขาจะแห้งแล้วเขาก็จะเห็นแบบธรรมชาติที่มันพึงจะมีอ่ะเพราะนั้นอ่ะคุณก็ชมไปกับผมแล้วกันเพราะว่าผมก็คงจะอธิบายอะไรให้คุณแบบ อ่าเข้าใจไม่ได้มากอะนะครับแต่ก็เอาดูดูไปด้วยกันดีกว่านี่ เนี่ยผิวพรรณเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับผิวผิวที่เขาแบบ เนี่ย คือผิวเขาจะไม่เรียบตึงนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆผิวเขาจะไม่เรียบตึงอ่ะเขาจะมีความขรุขระส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลย เห็นปะบางองค์อ่ะมันก็จะหลงเหลือพวกคราบคราบเขาเรียกคราบขี้เบ้าอะไรต่างๆอ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องแบบ ล้างทำความสะอาดผิวออกมาแล้วมันจะเห็นได้ชัดกว่าเพราะว่าบางทีมันก็ไม่ได้เป็นแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะมันจะเป็นชิ้นเล็กๆดำๆมาติดอยู่นะแต่พอถ้ามันมีลักษณะกลุ่มสนิมอย่างเงี้ยเยอะๆเนี่ยบางทีเราแยกไม่ออกนะ แยกไม่ออกแต่เราก็สามารถเข้าใจได้อย่างเงี้ยเนื้อเห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นเกล็ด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 อ่ะ เห็นไหมครับ คือเขาเป็นโลหะผสมตามชื่อเลยคือมันเป็นโลหะผสมเพราะนั้นมันการใช้หลายๆอย่างอะโลหะหลายๆอย่างมาผสมกันอะ เห็นไหมครับบางทีการเข้ากันไม่ได้ของเขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เนี่ยฝุ่นกรุเนี่ยพวกคราบกรุพวกอย่างเงี้ยล้างออกได้นะสามารถล้างได้ไปล้างน้ำยาล้างจานเนี่ยแล้วก็เอาแปรงสีฟันขัดได้ เนี่ย สำหรับคนที่ชอบผ้าสะอาดสะอ้านอะไรเนี้ยขัดได้ครับแต่ว่าพวกสนิมกลุ่มพวกนี้อาจจะต้องใช้เครื่องมือใช้น้ำยาหรืออื่นๆจะต้องเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยเพราะว่ามันจะค่อนข้างลึกซึ้งไปกว่านั้นแล้วนะครับแต่ถ้าล้างออกมาผิวก็จะออกเป็นแบบเหลืองๆอมเขียวอะ แล้วแต่เลยว่าเขียวมากเขียวน้อยแล้วแต่แล้วแต่องค์แล้วแต่ว่าส่วนผสมยังไงนะเนี่ยดูจมูกเห็นไหมจมูกแหลมมีหน้ามีตาเนี่ยมั้ยริมฝีปากบนริมฝีปากล่างเห็นไหมครับเนี่ยตาเนี่ย เห็นนะ ตาเขาจะเหมือนแบบไข่ผ่าผ่าซีกอ่ะเขาไม่ได้เป็นวงรีนะแต่ว่าการเทออกมาเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะควบคุมแบบความอะไรได้ เนี่ยไหมเขาหูเนี่ยหูมีร่องไม่ใช่แบบเป็นทึบๆนะ ถ้าองค์ที่สวยๆอ่ะมันจะเป็นร่องเราเห็นได้ได้เลยอ่ะนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ดูธรรมชาติละกันเนี่ยธรรมชาติน่ะลักษณะสนิมผิวในก็เป็นสีเหลืองแหละครับเป็นทองเหลือง เป็นทองเหลืองสำหรับบางองค์เนี่ยมีน้ำทองนะเดี๋ยวไว้ผมจะเอาองค์ที่มีน้ำทองมาให้ชมนะครับเนี่ยเนื้อในเห็นไหมมันเป็นเกล็ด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 อ่ะ เห็นป่ะ อ่า แต่ต้องดูผิวพรรณอ่ะดูผิวพรรณให้ดีอ่ะคุณดูผิวพรรณเอาเองแล้วกันสำหรับคนที่เขาดูเป็นเนี่ยเขาจะเข้าใจละ เนี่ยเนี่ยพวกเนื้อเกินพวกเนี้ยเห็นไหมไม่ไม่มันไม่ใช่เป็นพระถอดพิมพ์ป่ะมันจะกลมดิกเลย เข้าใจไหมครับคือมันจะกลมดิกเลย แต่ถ้าเป็นถอดพิมพ์เนี่ยมุดถ้าเอาองค์นี้ไปถอดพิมพ์นะมาเทมามันก็มีตำแหน่งนี้เหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้คมแบบเนี้ยมันไม่ได้กลมแบบเนี้ยเพราะนี่มันเกิดเองจากทำจากจากในเบ้าอ่ะจากในในแม่พิมพ์เลยนะครับ นี่ความแห้งเห็นปะความแห้งของคราบพื้นผิวสนิมเนี่ย ซึ่งของทำเลียนแบบมันไม่ใช่แบบนี้ของทำเลียนแบบมันทำให้สกปรก คุณมองดูได้เลยมันจะสกปรกมันไม่ได้เป็นธรรมชาติมันจะไม่ได้แห้งแบบนี้นะครับ เนี่ย เห็นปะ มันจะแห้งแล้วธรรมชาติจริงๆว่ามันแห้ง เห็นไหมครับ ถึงเขาจะเลอะจะอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาจะเป็นธรรมชาติเขาจะไม่ได้เป็นแบบเอาคราบอะไรแบบสกปรกมาทาแล้วเป็นแบบ เหมือนกาวๆอะไรพวกนั้นไม่ใช่ นะครับ เนี่ย เนี่ยเส้นสายความเนี่ยจริงอ่ะถ้าสวยๆเนี่ยเห็นเลยเนี่ยโป้งชี้กลางนางก้อยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นนิ้วแต่ว่าคือก็มันได้ประมาณนี้แหละนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะ เนี่ยดูดิ เห็นปะ คุณดูอ่ะคุณลองจำดูว่าพระที่ผมนำมาพูดเนี่ยสักวันหนึ่งพอเวลาคุณได้เห็นได้รู้ได้เห็นได้ศึกษาอะไรมากๆแล้วคุณจะเข้าใจว่าผมกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่ บางคนอาจจะไม่เข้าใจอ่ะนะฟัง อะไรต่ออะไรมาแล้วแบบคุณยังไม่เคยเห็นน่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ยค่าพวกเนี้ย ค่าพวกเนี้ยมันจะแห้งมันจะไม่ได้สกปรกอ่ะมันจะแห้งมันจะแบบ ธรรมชาติก็เป็นแบบนี้นะจริงๆมีตาพระอินทร์นะพิมพ์เนี้ยมีตาพระอินทร์นะ นี่ มีการขัดนะครับมีการปัดแต่ง เออพิมพ์องค์เนี้ยองค์นี้เขาจะเดี๋ยวให้ดูฐานนิดนึงองค์เนี้ยฐานเขาจะเนี่ย คือเขาปาดเทียนมาเห็นไหมฝั่งนี้จะสูงมาหน่อยฝั่งนี้จะต่ำซึ่งจริงๆแล้วพิมพ์เนี้ยฐานเขาจะเป็นฐานตื้นอ่ะฐานเขาจะไม่ ไม่ไม่ไม่สูงอ่ะนึกออกไหมพิมพ์เนี้ยผมจำพิมพ์ได้พิมพ์เนี้ย ฐานก็จะฐานเขาจะบางอ่ะพูดง่ายๆฐานเขาจะบางเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงเนี้ยฐานเขาจะบางแต่เนี้ยเหมือนกับว่าเขาเทเทเทียนแล้วมันเกินเลยประมาณเนี้ยตรงนี้น่าจะเป็นพวกขี้ปิ้นอ่ะ เนี่ยเขาถึงเอาตะไบแต่งเห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นคีบอ่ะคีบที่มันปิ้นอ่ะซึ่งจริงแล้วอ่ะขอบขอบมันน่าจะอยู่ประมาณนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยความหนาเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมที่ผมบังไว้เนี่ย เนี่ย นี่นี่มันน่าจะหนาอยู่ประมาณนี้ พิมพ์เขาผมจำพิมพ์นี้ได้นะครับ อ่า นี่ด้านข้าง มีเม็ดกรวดครับมีอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวครับพระ มีเม็ดกรวด เม็ดกรวดเนี่ยบางทีแต่เม็ดกรวดเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ได้บอกถึงความเป็นเก๊เป็นแท้นะเพราะว่าไอ้ตัวทำเลียนแบบเดี๋ยวนี้เขาก็มีมีเม็ดกรวดหมดแต่ธรรมชาติอ่ะเขาไม่ได้จริงๆ ไอ้ธรรมชาติที่ต้องเป็นนกแก้วนกขุนทองอ่ะคุณเข้าใจธรรมชาติให้จริงอ่ะว่าคุณว่าพระที่มันเก่าจริงๆมันเป็นแบบไหน เก่านี่มันไม่มีความจำเป็นต้องเลอะต้องสกปรกนะมันไม่มีความจำเป็นต้องเป็นสนิมแบบ แน่นทั้งองค์นะบางทีคุณรู้ไหมพวกสนิมแน่นๆนะบางทีเดี๋ยวนี้มันทำได้นะสนิมแบบธรรมชาติจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้หนาแบบอย่างที่เรา อย่างนั้นพูดไม่ได้มันไม่ได้หนาทุกองค์นะบางองค์เนี่ยไม่มีสนิมเลยก็ยังแท้นะคุณรู้ไหมมาแบบเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยคือมองปั๊บเดียวมันก็แท้ไว้เก่าไว้ไม่ต้องมีสนิมสักนิดเลยก็ได้คุณเชื่อผมไหมอ่า เนี่ย นี่คือพระเดิมๆอ่ะผิวเดิมๆเนี่ยเนี่ยรอยย่นๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้รอยลายมุ้งเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงซอกเนี่ยเนี่ยไอ้ลายมุ้งอ่ะจริงๆมันก็มีทั้งองค์แหละแต่แค่ว่าตรงไหนมันชัดตรงไหนไม่ชัดตรงไหนเองไหมเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ลายเป็นแบบ ให้ดูนิดนึงเนี่ยเห็นปะ เป็นแบบตะข่ายตะข่ายซึ่งจริงๆแล้วมันมันมันทั้งองค์อะครับมันเป็นเกล็ดๆทั้งองค์มันเป็นทองผสมนะครับ เนี่ยคาบเห็นปะสนิมตรงไหนหนามก็หนาละตรงไหนบางก็บางอะครับ เนี่ยเนื้อเอยความแห้งเอยเนี่ยความธรรมชาติความย่นความเหี่ยวต่างๆเม็ดกงเม็ดกรวดก็ต้องไปนั่งส่องเอาบางองค์เนี่ยส่องดูไม่รู้เรื่องหรอกแต่พอล้างออกมาแบบสะอาดสะอาดจริงโอ้เห็นเม็ดกรวดบานทุ่งเลย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาดูตรงก้นเนี่ยเนี่ยก้นเนี่ยสำคัญเห็นไหมเนี่ยมันเป็นรอยที่แบบเวลาเขาที่ผมบอกอ่ะเขาต่อชนวนเห็นปะไอเนี่ยแกนชนวนไม่ใหญ่หรอกครับก็คือประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวงในเนี่ยเห็นไหมแต่เวลามันโดนความร้อนเวลากดลงไปอ่ะเหมือนเวลาที่ผมบอกว่าเวลาไปไหว้พระแล้วเราไปจุดเทียนเห็นไหมแล้วเราก็จะเอาเทียนไปปักลงเชิงอ่ะนึกออกไหมเราก็จะเอา ก้นเทียนที่เราจุดอ่ะเอาไปลนกับไฟอีกอีกอีกเล่มหนึ่งอ่ะแล้วเราก็ไปกดในในที่ที่เขาให้ปักเทียนเห็นปะเวลาเรากดไปอ่ะเทียนที่โดนความร้อนอ่ะน้ำมันก็จะเยิ้มข้างๆเห็นปะมันก็จะเป็นวงซึ่งจริงแล้วที่เทียนของเราเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันก็จะ ประมาณเนี้ยเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่เวลากดไปเนี่ยมันก็จะเยิ้มนะครับ สุดแท้เลยว่ามันกดลงไปลึกกดไปตื้นอะไรเงี้ยนึกออกไหมอ่า อย่างเป็นร่องรอย โดยปกติบางองค์บางองค์อย่าเรียกว่าโดยปกติเลยว่ะบางองค์เขาก็ตะไบตะไบอย่างเงี้ยอย่างองค์เนี้ยบางทีเขาตัดมาแล้วแบบโอ้โหเนี่ยถ้าใช้ตะไบใช้เวลาตะไบก็คงจะเสียเวลาน่าดูนะเพราะฉะนั้นก็เอาแต่พอดีอ่ะนึกออกไหม เนี่ย นะครับเพราะว่าพระเนี่ยเขาทำทีเขาทำหลายองค์เขาไม่ได้ทำแบบ ต้องมานั่งพีรีพีไลอะไรเงี้ยครับนี่นี่เม็ดกรวดนี่นี่นี่เม็ดกรวดติดตรงนี้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยตรงปลายเนี่ยเม็ดดำๆเนี่ย เม็ดกรวดไม่มีความจำเป็นนะจะเป็นสีไหนก็ได้จะเป็นสีใสจะเป็นสีดำจะเป็นอะไรเงี้ยได้หมดนะครับตรงนี้เป็นลักษณะของดินกรุนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงๆอ่ะอย่างเงี้ยล้างออกได้นะแต่ผมไม่ได้ล้าง ผมขี้เกียจ ก็ไม่รู้จะล้างทำไมไม่มีความจำเป็นด้วยนะครับ เก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า เนี่ย อ่ะเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเดี๋ยวผมได้มาสององค์เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกองค์หนึ่งอีกองค์เป็นลักษณะแบบผิวน้ำทองนะผิวน้ำทองเนี่ยผมว่าน่าสนใจ ผิวน้ำทองที่แบบน้ำทองจริงๆอ่ะ พระมันจะเป็นแบบเนื้อแบบจริงๆแล้วมันเป็นส่วนผสมทองเหลืองหมดแหละแต่ถ้าองค์ไหนที่เป็นแก่น้ำทองอ่ะ คุณอย่าเที่ยวได้มโนไปนะว่าเอ้ยพระแบบมีน้ำทองเยอะแล้วแบบพระผสมทองคำจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่มัน มันเป็นส่วนผสมอ่ะมันจะเป็น เดี๋ยวดูกันดีกว่าเอาว่าคุณกดติดตามผมไว้แล้วกันเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกพิมพ์เล็กอ่ะจริงๆผมสะสมไว้ ผมสะสมไว้ได้หลายองค์แล้วพิมพ์เล็กเนี่ยผมพยายามจะเก็บพิมพ์เล็กเพราะว่า อ่ะผมไม่ได้พูดอะไรผมพูดเป็นความจริงอยู่แล้วว่าคุณลองไปหาคุณลองไปเดินหาดูพิมพ์เล็กๆเงี้ยมันไม่ได้หาง่ายปกติที่คุณไปเจอกันอ่ะก็จะเป็นพวกพิมพ์ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แล้วพิมพ์เล็กๆอ่ะคุณจะหาเนื้อหาแบบผมอ่ะคุณเดินขาลากอ่ะคุณไม่เจอหรอกเจอมามันก็ไม่เหมือนของผมผมก็กล้ารับประกันเลยนะครับ เพราะเนี่ยผมไปแบ่งจากคนที่เขาได้มาจากกลุ่จริงๆนะครับแล้วก็ชัดเจนชัดเจนจริงๆผมก็ตอบได้อะไรได้แหละครับแต่ว่าผมที่เคยคิดจะนำมาเผยแพร่เลยแต่ว่า อพออะไรต่ออะไรไปจริงๆแล้วมัน มันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่งอ่ะการ การที่จะเผยแพร่บางครั้งอ่ะมันจะต้องร่วมมือกันนะครับร่วมมือกันเพื่อที่จะหาจุดที่เผยแพร่จริงๆอ่ะเพื่อที่จะ อยากจะเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อจริงๆนะผมก็ไม่ได้ว่าใครนะมันเป็นส่วนส่วนแบบความคิดใครความคิดมันอ่ะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยว่าเออถ้ามันยังไม่นิ่ง ผมก็ไม่เอาดีกว่าผมขอพูดในนามไอ้ว่าพระที่เป็นพระหลวงพ่อเงินแล้วกันที่ผมว่าจากทัศนะของผมที่ผมคัดสรรมาแล้วว่าพระกลุ่มนี้ทันหลวงพ่อเงินแน่นอนนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆลองดูแล้วกันว่ามันผิดเพี้ยนหรือว่าอะไรไปจาก คำพูดอะไรของผมไหม บางคนน่ะผมเชื่อนะอาจจะศึกษามาก่อนแต่คุณไม่เคยเห็นพระ มาก เชื่อผมไหมคุณจะเห็นพระอะไรคุณที่ที่คุณอยากจะเห็นน่ะหรือว่าคุณ คุณไม่ได้พยายามอยากไปเห็นน่ะเข้าใจไหมผมไม่จะเปรียบเทียบยังไงแต่ผมพยายามจะเห็นพระทุกหลายๆลักษณะ นึกออกไหมครับในการมาดูมาอะไรเงี้ยเนี่ย เนี่ยเนื้อแบบนี้ก็มีเนี่ยที่บอกเป็นเนื้อน้ำทองอย่างเงี้ยห้วยเขนตรงเนี้ยดูง่ายใช่ไหมผมก็ซื้อไม่ใช่ไม่ซื้อ แต่เนี่ยพอมาเจอพระลักษณะแบบเนี้ยมันไม่หนีนะครับมันไม่หนีกันเลยเนี่ยเนื้อหาเนี่ยเนื้อหาความเก่าอะไรต่างๆเนี่ยองค์เนี้ยเวลาล้างมาก็เป็นแบบเนี้ยแต่แค่ว่ามันจะได้แบบน้ำทองแบบนี้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนะครับนึกออกไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเขาก็ถอดถอดกันมาถอดกันมาเนี่ยพิมพ์เนี่ยพิมพ์เล็กเนี่ยไม่ได้หนีก็หรอกเห็นไหมครับ จริงๆมันมีอีกพิมพ์นะเป็นพิมพ์ที่เอ่อ อะไรนะไอ เอ่อพิมพ์พิมพ์ของ พิมพ์ที่เป็นต้นแบบช้างคู่อ่ะผมก็มีนะปัจจุบันนี้ผมเหลืออยู่สามองค์อ่ะเดี๋ยวผมว่าน่าจะถอดมาจากพิมพ์เนี่ยแหละเนี่ยเพราะว่า ฐานเขาแต่ตรงขาเขาจะลึกลงไปเดี๋ยวไว้มาให้ชมนะครับอ่ะ ประมาณนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ที่ดูพระเป็นอ่ะจะเข้าใจผมจะเข้าใจผมได้ง่ายๆเลยว่าผมกำลังพูดถึงเรื่องอะไรนะครับโอเค คลิปนี้เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับกดไลค์ผมบ้างละกันเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเอามาให้ดูหลวงพ่อเงินน่ะนะหลวงพ่อเงินที่ผมคัดสรรมาแล้วหลวงพ่อเงินที่ผมเก็บสะสมแล้วผมก็มั่นใจมากๆด้วยโคตรมั่นใจเลยตั้งแต่ผมได้เห็นตัวจริงมาเยอะๆเห็นห้วยเขนเห็น อ่า อะไรอ่ะ ไอ้วัดขวางเห็นเห็นอะไรที่มันเป็นตัวจริงอ่ะปั๊บแล้วพอผมผมสามารถแยกได้เลยว่าไอ้พระแม่งไอ้พระที่แม่งทำเลียนแบบเนี่ยผมเห็นปั๊บผมรู้เลยผมจะไม่ผมจะไม่เสียเวลากับการที่จะไป แบบไปเก็บพระที่มันแบบ อย่างนั้นเลยนะคือเนื้อหาความความแห้งความเก่าเป็นแบบไหนคือแบบมันติดอยู่ใน สมองผมเลยนะ ประมาณนี้ไม่ได้มาคุยว่าอวดรู้นะแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆถ้าเกิดคุณได้เห็นได้รู้คุณจะเข้าใจนะครับโอเคคลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ